สวัสดีนักศึกษาทุกคน เข้าสู่เนื้อหาวิชาสุขศึกษา พลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายกันค่ะ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมคือ โรคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงหรือความผิดปกติในยีนหรือโครโมโซมที่สืบทอด จากพ่อแม่สู่ลูก ซึ่งการถ่ายทอดทางพันธุกรรม สามารถเกิดได้ทั้งในลักษณะของโรคที่ถ่ายทอดแบบยีนเด่นหรือยีนด้อย ดังนี้ 1. โรคทาลัสซีเมีย คือโรคทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นโปรตีนในเม็ดเลือดแดงที่ทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยในผู้ป่วยที่มีโรคทาลัสซีเมียจะมีความผิดปกติของโครงสร้างฮีโมโกลบินทำให้การผลิตฮีโมโกลบินที่มีประสิทธิภาพลดลงหรือไม่สามารถผลิตได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้เกิดภาวะโลหิตจาง เราไปชมวิดีโอจากคุณหมอสาวสวยกันค่ะ
ทาลัสซีเมียในปัจจุบันเนี่ยที่เราพบบ่อยเนี่ยมี 2 ชนิดแอลฟาทาลัสซีเมียเบต้าทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียคือความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงที่เกิดจากการที่มีเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กแล้วก็แตกง่ายเลยทำให้เกิดคนไข้มีภาวะซีดตามมาโดยสาเหตุเกิดจากการที่คนไข้มีสารพันธุกรรมในร่างกายที่ผิดปกติอัตราการเกิดโรคทาลัสซีเมียเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 12,500 คนต่อปี ทาลัสซีเมียในปัจจุบันเนี่ยก็คือในประเทศไทยที่เราพบบ่อยเนี่ยมี 2 ชนิดก็คือชนิดแรกก็คือเป็นชนิดของแอลฟาทาลัสซีเมียกับชนิดที่ 2 เป็นของเบต้าทาลัสซีเมียในกรณีที่เกิดเป็นของโรคแอลฟาทาลัสซีเมียเกิดสาเหตุเกิดจากการที่มีความผิดปกติของยีนทั้งหมด 4 ตำแหน่งในกรณีถ้าเกิดคนไข้ที่มีความผิดปกติของยีนประมาณ 1-2 ตำแหน่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้คนไข้เป็นพาหะทาลัสซีเมียโดยที่คนไข้ไม่ได้มีอาการผิดปกติหรือแสดงอาการอะไรแต่ในกรณีที่คนไข้มียีนของแอลฟาทาลัสซีเมียผิดปกติ 3 ตำแหน่งหรือ 4 ตำแหน่งในกลุ่มคนไข้เหล่านี้จะเรียกว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียสายแอลฟาโดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเรียกว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียแล้วก็มีแสดงอาการของโรคทาลัสซีเมียตามมาซึ่งอาการก็คือขึ้นอยู่กับความรุนแรงของจำนวนของยีนที่ผิดปกติสำหรับอันที่ 2 ก็คือสายเบต้านะคะก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เป็นสายของเบต้าจะเกี่ยวข้องกับการยีนที่ควบคุมการสร้างเนี่ยทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะคะในกรณีที่เกิดมีความผิดปกติ 1 ตำแหน่งเราก็จะเรียกว่าคนไข้เป็นพาหะทาลัสซีเมียสายเบต้าถ้ามีความผิดปกติของยีน 2 ตำแหน่งเราก็จะเรียกว่าคนไข้มีความผิดปกติของโรคทาลัสซีเมียสายเบต้าค่ะ เรื่องความรุนแรงของระดับโรคทาลัสซีเมียนะคะก็คือขึ้นอยู่กับ 1 ตำแหน่งยีนที่ผิดปกติมีกี่ตำแหน่งนะคะกับอันที่ 2เป็นชนิดไหนในกรณีถ้าเกิดคนไข้เป็นเพียงแค่พาหะทาลัสซีเมียคนไข้จะไม่มีความผิดปกติไม่มีอาการแต่เพียงแค่เวลาไป check up สุขภาพร่างกายจะพบว่ามีเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กหรือว่ามีภาวะซีดเล็กน้อยแต่ในกรณีคนไข้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียถ้าเกิดมีความผิดปกติของยีนหลายตำแหน่งคนไข้ก็จะแสดงความรุนแรงที่เป็นโรคที่มากขึ้นในกรณีถ้าเกิดเป็นอาการที่รุนแรงเยอะคนไข้ก็มักจะต้องเติมเลือดตั้งแต่ยังเด็กหรือในกรณีที่รุนแรงมากทารกอาจจะเสียชีวิตหลังแรกคลอดหรือเสียชีวิตในครรภ์ได้แต่สำหรับในกรณีที่รุนแรงปานกลางคนไข้ก็อาจจะเติมเลือดเฉพาะในช่วงเวลาที่คนไข้มีการเจ็บป่วยหรือการมีไข้นะคะคือจำเป็นต้องได้รับการเติมเลือดในช่วงเวลานั้น การรักษานะคะในคนไข้ที่เป็นพาหะทาลัสซีเมียไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะเพียงแค่ในอนาคตหากเขาจะต้องการวางแผนการมีบุตรแนะนำการปรึกษาแพทย์ก่อนการมีบุตรนะคะแต่สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคถ้าเกิดคนไข้ที่มีอาการรุนแรงมากคนไข้มักจะได้รับการเติมเลือดตั้งแต่ยังเด็กนะคะเติมเลือดเป็นประจำโดยทั้งนี้นั้นในคนไข้กลุ่มนี้แนะนำให้ตรวจพบแพทย์เป็นประจำกับอันที่2แนะนำให้กินยาบำรุงเลือดในกลุ่มโฟลิกร่วมกับในคนไข้ที่มีภาวะเหล็กเกินให้คนไข้กินยาขับเหล็กอย่างสม่ำเสมอค่ะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะแต่คนไข้หลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะคะกับอันที่2แนะนำเรื่องการกินอาหารเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงไม่ว่าจะเป็นสัตว์เนื้อแดงเครื่องในเช่นตับหรือเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะหรือว่าผักใบเขียวบางชนิดนะคะ สำหรับเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกในโรคทาลัสซีเมียนะคะก็แนะนำให้รักษาได้ในคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคทาลัสซีเมียตั้งแต่ยังเด็กค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ
2. โรคฮีโมฟีเลีย โรคฮีโมฟีเลียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของระบบการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดหยุดไหลช้ากว่าปกติ หรือไม่สามารถแข็งตัวได้เลยเมื่อมีบาดแผล เราไปฟังคุณหมอกันค่ะ
โรคฮีโมฟีเลียก็เป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นพันธุกรรมที่เกิดจากยีนในโครโมโซม X โครโมโซม X ฝั่งผู้ชายเนี่ยก็จะมี 1X แล้วก็อีก 1Y ส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่ 2X ยีนถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยส่วนใหญ่ยีนที่เกิดจากโครโมโซม X เนี่ยจะเป็นยีนด้อย ถ้ามี X อยู่ 2 ตัวในผู้หญิงถ้ามีอยู่ข้างเดียว ก็จะไม่แสดงอาการเป็นแค่พาหะของโรคแต่ถ้ายีนนั้นเนี่ยไปปรากฏในผู้ชายซึ่งมี X Y อยู่ 1 Y นะฮะซึ่งการที่มี X อยู่ X เดียวแล้วไม่มีอีก X หนึ่งมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้เด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็จะเกิดโรคขึ้นนะฮะซึ่งก็แปลว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยมาจากคุณพ่อหรือคุณแม่นั่นเองนะฮะ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในโครโมโซม X เด็กส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายจะเป็นโรคส่วนเด็กที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มักจะเป็นพาหะของโรคสามารถดำรงชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้แสดงอาการ ก็จะแบ่งเป็นฮีโมฟิเลีย A กับฮีโมฟิเลีย B ทั้ง 2 ตัวเกิดจากเรียกว่า factor การขาด factor แต่ละตัวก็จะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด factor บางอย่างส่วนใหญ่ก็สร้างอยู่ในตับพอขาด factor ตัวนี้ไปก็เลือดแข็งตัวไม่ได้หรือแข็งตัวได้ยากที่ทำให้เกิดปัญหาโรคเลือดออกไม่หยุด ฮีโมฟิเลียคือมีเลือดออกง่ายเวลาไปชนอะไรนิดหน่อยแล้วมีอาการช้ำที่ดูรุนแรงกว่าต้องสงสัยเลยนะฮะว่ามีภาวะที่เลือดออกง่ายก็ต้องไปตรวจก็คือการตรวจลักษณะการแข็งตัวของเลือดอะไรหลายๆอย่างพอเรารู้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยมีการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติเราก็ต้องไปดูว่าคนนี้เป็นฮีโมฟิเลียหรือเปล่าโดยการตรวจยีนที่อยู่ในโครโมโซม X ถ้าเด็กเป็นโรคฮีโมฟิเลียเราก็ต้องไปตรวจพ่อแม่คนไหนพายีนตัวนี้มาให้กับลูกคนนี้นะฮะ คนที่มีประวัติครอบครัวคนที่เกิดลูกออกมาแล้วมีความผิดปกติแล้วก็เกิดจากยีนที่เป็นเรียกว่าเป็น single gene เนี่ยควรจะต้องมาคัดกรองโรคว่ามียีนตัวนี้อยู่ในฝั่งคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยเราสามารถที่จะมาทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็เอาตัวอ่อนมาดูมาตรวจยีนด้วยวิธีของ PGTM ก็สามารถที่จะรู้ว่าตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยมียีนตัวนี้อยู่เราก็จะหยิบแต่ตัวอ่อนที่ ปกติที่ไม่มียีนตัวเนี้ยใส่เข้าไปในมดลูกแล้วก็จะได้ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ไม่ส่งต่อให้กับหลานคนต่อไปด้วยนะฮะ
3. โรคเบาหวาน โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความผิดปกติของระดับน้ำตาลในเลือด เนื่องจากร่างกายผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอหรือร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป เราไปฟังคุณหมอกันค่ะ
โรคเบาหวานคืออะไร โรคเบาหวานคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของการทำงานของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจำเป็นต้องมีอินซูลิน เพื่อนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย เมื่อน้ำตาลไม่ได้ถูกใช้จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกว่าระดับปกติ โดยโรคเบาหวานสามารถแบ่งได้เป็น 4 ชนิด คือโรคเบาหวานชนิดที่ 1 โรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ และโรคเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะ โดยผู้ป่วยระยะแรกระดับน้ำตาลในเลือดอาจยังไม่สูงมาก อาจจะมีอาการหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานเราควรได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยเราควรจะมีการควบคุมระดับน้ำตาล โดยการรับประทานอาหารให้ตรงเวลา ดื่มน้ำสะอาดมากกว่า 8 แก้วต่อวัน รับประทานผักผลไม้ งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานยา หรือฉีดอินซูลินตามคำสั่งแพทย์ ปรึกษาทีมแพทย์คลินิกโรคหลอดเลือดและเมตาบอลิซึม โทร 02-434-1111 หรือ 02-884-7000
4. โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เป็นภาวะที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งโดยปกติแล้วไม่เป็นอันตรายต่อคนทั่วไปเช่นฝุ่นละอองละอองเกสรขนสัตว์อาหารบางชนิดหรือแม้แต่ยา เมื่อร่างกายสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ ระบบภูมิคุ้มกันจะผลิตสารฮิสตามีนและสารเคมีอื่นๆออกมาทำให้เกิดอาการแพ้ เช่นคันผื่นแดงน้ำมูกไหลไอจามหรือลมพิษในบางกรณีอาจรุนแรงจนเกิดภาวะแพ้รุนแรงซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เราไปฟังคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
โรคภูมิแพ้คือโรคที่มีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการแสดงของระบบต่างๆในร่างกาย เมื่อสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งโรคภูมิแพ้นี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้ ลูกที่เกิดมาก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้สูงกว่าปกติค่ะ ค่ะโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยในคนไทยเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 โรคด้วยกัน อันดับแรกก็คือโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าแพ้อากาศ ผู้ป่วยก็จะมีอาการคันจมูกจามคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นๆหายๆลำดับต่อไปก็คือโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการเป็นผื่นคันเรื้อรังไปเป็นหายๆตามตำแหน่งต่างๆของร่างกาย แล้วก็อาจจะมีลักษณะผิวที่ค่อนข้างแห้งกว่าปกติ ส่วนอันดับที่3นะคะก็คือโรคหืด ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยแน่นหน้าอกหรือหายใจมีเสียงวีสค่ะ สารก่อภูมิแพ้ก็คือสารที่ผู้ป่วยภูมิแพ้สัมผัสนะคะแล้วเกิดอาการภูมิแพ้ในระบบต่างๆของร่างกาย ซึ่งสารก่อภูมิแพ้เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้2กลุ่มก็คือสารก่อภูมิแพ้ในอากาศที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ เช่นไรฝุ่นแมลงสาบละอองเกสรต่างๆ และสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นอาหารนะคะ เช่นนมวัว ไข่ ถั่วเหลือง แป้งสาลี เป็นต้นค่ะนอกจากนี้สารระคายเคืองต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม เช่น ควันธูปควันบุหรี่นะคะ รวมถึงมลภาวะต่างๆ อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการของโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ ค่ะการที่คุณหมอจะวินิจฉัยโรคภูมิแพ้ได้เนี่ยจะต้องอาศัย 3 อย่างนะคะเป็นหลักก็คืออันดับแรกประวัติอาการของผู้ป่วยนะคะเช่นถ้ามีอาการคันจมูกจามคัดจมูกน้ำมูกไหลก็สงสัยว่าอาจจะเป็นอาการของโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้อันดับต่อไปนะคะก็คือการตรวจร่างกายนะคะคุณหมอก็จะตรวจแล้วก็พบว่ามีจมูกที่บวมแล้วก็ซีดผิดปกติแล้วก็มีน้ำมูกใสๆค่ะอันดับสุดท้ายก็คือการตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการนะคะโดยอาศัยการตรวจเลือดหรือการทำ skin test เพื่อหาสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นต้นเหตุของอาการภูมิแพ้นั่นเองค่ะ หากท่านใดสงสัยว่าตัวเองหรือว่าคนใกล้ชิดมีอาการของโรคภูมิแพ้นะคะควรจะมารับคำปรึกษาเพื่อที่จะได้รับการตรวจร่างกายซักประวัติอย่างละเอียดแล้วก็ตรวจหาสารก่อภูมิแพ้เพิ่มเติมเพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและก็ทันท่วงทีเพราะว่าในกลุ่มโรคภูมิแพ้ถ้าเกิดปล่อยไว้นานเนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้หลายๆอย่างค่ะ
จัดทำโดย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่